ให้กู100,000กูก็ไม่ขึ้น
เรากำลังจะเดินทางไปไหนกันครับผม
เออ
ยังไม่มีไมค์
เช็คเลยใช่ไหม อ่ะ ทำกระเป๋าให้หมาม่าเช็คเลยใช่ไหม เช็คตรงไหนอ่ะ พอแล้วบอกว่าคนเยอะเช็คได้เลย
เวลาว่างของคุณนาย
แต่ของม้าออกใช้คุ้มนะ อืม ใช่
มาไม่ง่วงเหรอเนี่ยมันดึกแล้วนะเนี่ย
โอ้ยยังค่ะยังไม่ถึงเวลานอนฉันยังไม่ถึงตี 2เลย
ตั้งแต่เข้ามายังไม่หยุดพูดกับหยุดกินเลย <laughs> ยังดีดอยู่เลย
โอ้ยใส่ร้ายฉันหยุดไปนานแล้วนะกินเนี่ย แต่ฉันว่าพักนี้เธอกินเก่งนะ สองคนสองคน เอามาเอาใบนั้นมา การเฝ้าของ มา ยกขึ้นมา เอาใบเอาสีดำนั้น
มาตันได้
มะยานะเอาวางมาอย่าไปยก
เดี๋ยวโอ๊คก็มา เหนื่อย
มาม้าบอกแล้วว่าเอากระเป๋าข้างหลังมาฝากมาม้าก็ไม่เชื่ออย่าเพิ่งครบแยกกระเป๋าน้องไป
หญิงกับเฟิร์นไปไหนบ้าง
หมดนี่เลยป่ะไม่ใช่ นู่นนู่นนู่น
เออความคิดดี
สีม่วง ของหมาม้านู่นของหมาม้า
มาไปเขียนเองไปเขียนเอง
อาคารเข็นไปนี้ ฝากอะไรไว้ก่อนไหมเข็น ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เมือง
ซ้อมใช่ไหม เมืองอะไรโคอะไร
โคเปนเฮเกนนะคะเดนมาร์กนะคะเป็นเมืองที่ ประชากร อยู่แล้วมีความสุขที่สุดในโลก แล้วก็มีความปลอดภัยที่สุดในโลก
อืม
แล้วก็ติดอันดับหลายอย่างเลยค่ะที่สุดที่สุดอะค่ะ ก็ถ้าใคร สักครั้งหนึ่งแวะมาเที่ยวที่ ประเทศเดนมาร์กมาเมืองนี้ได้เลยนะคะ
พี่ตาเดี๋ยวไปเจอที่ไหนค่อยว่านะ
อืม
ฟินมากหอมอ่ะ
อร่อยไหมมาม่า ดีไหม
อร่อย
ตี
เหมือนไม่อร่อย ลูกแดงๆนี่อร่อยว่ะไม่รู้เรียกลูกอะไร อร่อย มันจะเปรี้ยวหน่อยแล้วก็หวาน
อ๋อไม้ส้ม
มาแบ่งกันกินลูก
ใช่ อยากกินอะโวคาโด
เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ลอล่ามามาซื้อกับอย่างเงี้ย
แป๊บหนึ่งตอนแรกว่าจะผ่านแล้วแล้วดูคนนี้กิน
คืออร่อยนะ ชิมไหมใครจะชิม ลูกแดงอร่อยจริงด้วย อะไรเหรอลูกแดงอร่อยอ่ะชิมเลย
อะไรอ่ะ มาเดี๋ยวข้าวกลับมานะไปละ
ใครแกล้งเนี่ยใครแกล้งเนี่ย
โอ๊กใช่ไหม ตาล
โอเคค่ะ สามสองหนึ่ง
ฮูเดตอนนี้นะคะหมาม้ามาอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กแล้วนะฮะที่โคเปนเฮเกนนะคะก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนสตอยสตรีท
ถนนสตอยสตรีท
นะคะเพราะว่าหมาม้าจะมาเที่ยวพระราชวัง
ผู้จง
ไม่ใช่ค่ะ คริสเตียนบอกนะคะแล้วทีนี้หมาม่าก็เห็นบรรยากาศที่ใกล้ๆระหว่างรอลูกสาวนะคะเขากำลัง ขี่จักรยานมาม้ามาก่อน เพราะว่าม้านั่งรถไฟฟ้ามาใช่ไหมคะม้าก็เลยเห็นว่าอุ้ยทำไมบรรยากาศที่นี่สวยงามมาก แล้วก็มีผู้คนออกมาทานอาหารนะคะแล้วก็ดื่มเบียร์กันชิลมากเลย ม้าก็เลยพามาชมเลยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นถนนที่มีแหล่งช้อปปิ้งเยอะมากเลยดูสิคะ ก็เอามาละลายซับกันที่นี่ได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็มาเลยค่ะ มาที่นี่ได้เลย
It was designed by Bjarke Ingels, another esteemed Danish architect. Mind your heads, please. Now, just here in a moment, we're going to be moving out into the open harbor and you will sense a change throughout the boat. Indeed, we're about to be greeted by a very brisk sea breeze. To those of you sat here in the front row, I regret to inform you that there is a tiny chance we might receive a little bit of sea salt spray. It is known as Pederskamp and was deployed during the Cold War. It's a famous vessel, not for its deployment, but rather for an accident that happened during a routine. Men on board accidentally turned the key and fired a missile straight into a summer vacation spot. 134 houses hit in the explosion, a total disaster by all accounts. Thankfully, no humans were hurt in the explosion as it happened over the winter.
ค่ะตอนนี้นะคะม้าก็อยู่ที่สวนสนุกทิโวลีที่ โคเปนเฮเกนนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่ม ฟ้ายังไม่มืดเลย ก็เลยเก็บภาพสวยๆมาให้ชมนะคะสวนสนุกแห่งนี้จะปิดประมาณ5 ทุ่ม เขาจะมีประดับ พวก หลอดไฟอะนะคะตามต้นไม้แล้วก็ถนนทางเดิน ถ้าดึกกว่านี้จะเห็นเลยค่ะ ว่า ดวงไฟหลอดไฟที่เขาประดับสวยงามขนาดไหน อากาศก็เย็นสบายมาก เมื่อกี้มาม้าไปล่องเรือนะคะคนละ500 บาทแต่มาว่ามันคุ้มมากแต่ว่าฝนตกค่ะ ฝนตกเลยหนาวเลย ฝนตกเลยหนาวเลยตอนนี้ก็ชมค่ะชมวิวสองข้างทางไปค่ะ สวยงามสวยงามเห็นไหมที่บอกว่าเขาจะมีประดับ หลอดไฟทั้งทางต้นไม้อุ้ยอันนี้เหมือนเก๋งจีนเลย อุ้ยทางนี้อลังการ อลังการน่ะอันนี้เหมือนเก๋งจีนเลยเนาะแล้วก็มีนกยุง อายกมือไหว้ค่ะ สาธุ99ค่ะ <laughs>
เอางี้ให้เรื่องอันนี้เลยอันนี้เอาไหน
ไม่เล่นทางนั้น อย่ามาบังคับ
ใครจะให้เล่นดูดิ
ให้โอ๊บละการส่งตัวแทนโอ๊บ นี่กูก็อ้วกได้นะดูเห็นอย่างเงี้ยไม่ไหวหรอกต้องไปด้วยไม่เราต้องดูด้วยไงว่าร่างกายเราพร้อมหรือเปล่า ให้กู100,000กูก็ไม่ขึ้น
หมามาว่าคนนี้ไม่ร้อนเงิน
เอาเงินซื้อไม่ได้ด้วย
เออ
ปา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 
กูแพ้ เหนื่อย
แพ้ขาดเลย
คืออะไร
เราทำอะไรอ่ะ
เหรียญที่ระลึก ไม่ได้อะไร
ทำอะไรอ่ะทำอะไร
Souvenir, right?
คือทำสิ40แลกซื้อเหรอ
เออคืออะไรอ่ะ
ตอนนี้หม่าม้าก็มาเที่ยวสวนสนุกที่โนวีนะคะที่ โคเปนเฮเกน เป็นสวนสนุก ที่ ใหญ่นะคะของแถบยุโรปแล้วก็เขาจะเปิดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วย ก็หม่าม้าได้เก็บภาพจากข้างในมาฝากแล้วนะคะแล้วก็ง่วงนอนแล้วเพราะว่า เดินทางมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะแล้วก็ บนเครื่องนอนไม่เคยหลับ ม้ารู้สึกเพลียแล้วนะอาจจะแบบล้าๆเหนื่อยๆแต่ว่าอยากบอกเลยว่า สวนสนุกแห่งนี้นะ ดิสนีย์แลนด์นะคะก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจเขาที่ว่าเขามาเที่ยวที่นี่ก็เป็นต้นแบบเขาเลยแล้วก็เมื่อกี้เข้าไปนะคะเขาจะมี ประดับไฟอะค่ะตามต้นไม้แล้วก็ตามทางเดินนะก็สวยงามสวยงามในแบบแล้วก็มีคนทานอาหารเพราะว่าอากาศมันดีแล้วก็มีร้านอาหารมากมายให้เลือกเลยก็เหมาะสำหรับทั้งเพื่อนฝูงครอบครัวหรือคู่รักนะคะก็ มาดินเนอร์หรือมาเที่ยวที่สวนสนุกแห่งนี้แต่ว่า ดูแล้วเครื่องเล่นไม่เหมาะกับหม่าม้าค่ะเพราะว่าถ้าหม่าม้าขึ้นไปเล่นนะคะด้วยวัย60 หรือ 61 นะอ้วกแตกแน่นอนแล้วก็ปวดหัวก็คืนนี้ก็ จะกลับไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามกันไปเลยนะคะโอเคค่ะ